สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์นะคะ การที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น หรือมีความคิดที่ดีนะคะ มีความคิดเรื่องของเหตุของผลมากขึ้น โดยรวมนะคะ เรื่องของการงานช่วงนี้ก็จะทำงานหนักขึ้นแต่ว่ามีเกณฑ์ดึงดูดความสำเร็จเข้ามานะคะ ทั้งเรื่องของการงานการเงิน จะพบช่องทางนะคะ ที่ช่วยแก้ปัญหา หรือสร้างโอกาสในความก้าวหน้าได้ เรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ช่วงนี้ก็จะเจอกับหนทางที่ดีขึ้น มีความสุขใจมากขึ้นนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าเป็นช่วงที่เหมาะในการคิดแผนงานต่างๆ การประชุมนะคะ หรือการสร้างสรรค์ผลงานให้สำเร็จบรรลุเป้าหมายได้นะคะ ช่วงนี้บอกว่าให้รีบโกยรีบขยันนะคะ แล้วก็จะสำเร็จเอง ใครที่ทำธุรกิจซื้อมาขายไปหรือว่าการค้าขาย ช่วงนี้ก็จะได้เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีกำไรจากการค้าขายมากขึ้น ถึงขั้นเป็นเศรษฐีเลยทีเดียว เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสได้เก็บได้ออม หรือว่าได้ซื้อของที่อยากได้ ยิ่งทำมากได้มากในสัปดาห์นี้ เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ระวังความเครียด ความดัน หรือโรคอ้วนนะคะ บางคนเกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือพักผ่อนให้เพียงพอ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆเรื่องงานเรื่องเงิน อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าพบรักกับคนที่พร้อมในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือฐานะมั่นคงนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ ท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกันนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะยุ่งๆเรื่องทำงานหรือว่าเรื่องหาเงินกันอยู่ อาจจะต้องหาเวลาแบ่งเวลาให้กันในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ